เล่นอะไรคะ เล่นอะไรคะ เขย่าบ้านได้ไหมคะ ไหนลองจับนกสิ ลองได้ไหม จับนกเนี่ยจับนก จับถึงไหม อยู่ไกลไปไหม จับบ้านสิ ได้ไหม จับได้ไหม จับไม่ถึงเพราะมือสั้นหรือว่าอะไร